สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั้มไลค์อิโมจินะครับ สามารถเลือกอิโมจิตามที่ต้องการได้เลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับ หากเพื่อนๆไม่ต้องการ search หานะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ พอ search หาเว็บไซต์ KMM นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็จะมีบริการอื่นอีกมากมายด้วยนะครับ ทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ หากใครนะครับที่ไม่ต้องการกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็สามารถมากดสมัครสมาชิกได้ผ่านทาง Gmail โดยตรงได้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ ในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีบริการมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับ แต่ละบริการนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับจะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ หลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางเลยนะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับ ที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการปั้มไลค์อิโมจิกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็นไลค์โพสต์อิโมจินะครับ จากนั้นนะครับก็ในส่วนของบริการนะครับให้เพื่อนๆเลือกอิโมจิที่ต้องการได้เลยนะครับ ก็มีให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นหัวใจแล้วกันนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดที่ทางเว็บไซต์มีให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอนะครับ ก็สามารถ ปั๊มอิโมจิได้นะครับทำการคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วก็ทำการเปิดสถานะด้วยนะครับ ต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับ ถึงจะปั๊มได้นะครับ เมื่อทำการปั๊มเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถ ปิดเป็นส่วนตัวได้นะครับทำการคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณไลค์ที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อยู่ที่ 100 นะครับ ก็อยู่ประมาณแค่ 3 บาทเองนะครับ ก็ทำการกดสั่งซื้อนะครับ ถ้าเรากดสั่งซื้อสำเร็จนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ เผื่อเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็สะดวกมากๆนะครับ แล้วจะมีรายละเอียดที่เราเมื่อได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆนะครับที่ได้ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้ว หรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะ ปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มี คำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน2ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ Line ID นะครับ สามารถ add Line ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดอีโมจิของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไวมากๆเลยนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ ปั๊มไปไม่ถึง5 นาทีเองนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้อีโมจิตามที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ